คำอุทิศส่วนกุศลแบบยาว หลังทำบุญและสวดมนต์ อุทัง ปุญญะ พะลัง ข้าพเจ้าขอน้อมนำพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐม และองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์สาวกทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลบุญของข้าพเจ้า ที่ได้บำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติจวบจนถึงณขณะนี้ ประมวลรวมกับบุญที่ได้ อนุโมทนากับทุกๆท่านบนพระนิพพาน แผ่ไปโดยไม่มีปริมาณไปกับแสงฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการ ให้แปรสภาพเป็นเครื่องทิพย์ของทิพย์ เครื่องหยาบของหยาบ เป็นพลังบุญทิพย์แผ่ไปถึงเทวดารักษาตัวข้าพเจ้า เทวดาที่รักษาสถานที่แห่งนี้ ที่อยู่อาศัย สถานที่ประกอบการงาน การศึกษา และทุกๆสถานที่ที่ข้าพเจ้าเกี่ยวข้อง เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพ มีเสด็จปู่พระยายมราช เสด็จปู่พระอินทร์ ท้าวจตุรมหาราช ท้าวจตุรมหาพรหม เทพพรหมทุกชั้น ขอเสด็จปู่พญายมราช เสด็จปู่พระอินทร์ ท้าวจตุรมหาราช และเทพเจ้าทั้งหลาย ได้โปรดโมทนาส่วนกุศลนี้ และขอจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขออำนาจแห่งบุญนี้จงไปชดใช้ ชดเชย ในสิ่งที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน ได้เบียดเบียนท่าน ขอให้บุญนี้จงไปฉุดช่วยให้ท่านจงพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนาในส่วนกุศลนี้ และขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่บิดามารดา ครูอาจารย์ทุกท่าน ตลอดจนถึงท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี ที่เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี มิใช่ญาติก็ดี ทุกอนูในกายสังขารข้าพเจ้า ดวงวิญญาณทั้งหลาย ให้อธิษฐานเอาบุญของข้าพเจ้าได้ด้วย ขอท่านทั้งหลายจงโมทนาส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์และความสุขเช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับ ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว ณ โอกาสนี้ ขอผลนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า ได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด หากขณะใดก็ตามที่ข้าพเจ้ายังทรงกายขันธ์ห้าอยู่นี้ ขออย่าได้เจอคำว่าไม่ได้ ไม่มี ไม่สำเร็จ ไม่สมหวัง เมื่อจะทำการสิ่งใด จงพบแต่คำว่าได้ มี สำเร็จ สมหวัง ดังที่ใจของข้าพเจ้าและครอบครัว ปรารถนาทุกประการ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ มยหังปุตโต ปุญญวากตา ภินิหาโร ววิสติ เทวตหิ ปาติง ปูเรตวา ปูวาปหิตา ภวิสตีติ